สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามาดูทุเรียนหมอนทองทรายขาวกันนะครับ เราจะมาดูกันว่าเนื้อทุเรียนทรายขาวที่มีคุณภาพที่มีชื่อเสียงจะเป็นลักษณะยังไงนะครับ นี่คือขั้นตอนการปอกนะครับ ก็จะต้องใช้มีดคมๆนะครับ กรีดเข้าไปที่ระหว่างพูนะครับ ระหว่างพูของทุเรียนนะครับ ก็จะแยกออกมาเป็นพูๆนะครับใครที่ไม่เคยปอกนะครับ ก็ให้พยายามปอกในลักษณะนี้นะครับ จะทานง่ายนะครับ ก็ดูวิธีการปอก เมื่อได้ลักษณะนี้แล้วนะครับ ก็จะกรีดตรงกลางเราตรงกลางพูเลยนะครับ อย่าให้ถึงเนื้อนะครับ กรีดบางๆ กรีดให้สุดเลยนะครับ เมื่อกรีดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ครับก็สามารถหยิบมาทานได้เลยนะครับ นี่คือเนื้อของทุเรียนพันหมอนทองทรายขาวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ทางร้านนี้ก็กำลังแกะให้กับลูกค้าที่มาสั่งอยู่นะครับ สำหรับใครที่ไม่ถนัดในการปอกการแกะนะครับ ก็สามารถบอกทางร้านให้แกะใส่กล่องได้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ น่าทานนะครับ ทุเรียนทรายขาวมีทั้งเกรดพรีเมียม เกรด เอ นะครับ แล้วก็เกรดธรรมดาก็ ก็สามารถเลือกชมกันได้เลยนะครับ ก็เป็นการกระจายรายได้ให้กับชุมชนทรายขาวนะครับ ในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ ก็ผ่านไปผ่านมาในจังหวัดปัตตานีนะครับ ก็สามารถซื้อไปเป็นของฝากผู้หลักผู้ใหญ่หรือพรรคพวกเพื่อนฝูงกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ